สวัสดีครับผมชายแฮกนะครับดรวรดมศรีสุขกับรายการ MAYA IDOL นะครับซึ่งเป็นรายการที่จะนำเสนอเรื่องราวดีๆในวงการบันเทิงวงการมายาบ้านเรากันนะครับและเราก็เปิดโอกาสให้กับศิลปินน้องใหม่นะครับนักแสดงน้องหน้าใหม่ๆได้มีโอกาสมาพูดคุยกันในรายการของเราและวันนี้ถือว่าเป็นโอกาสดีมากๆนะครับที่เราได้มีโอกาสต้อนรับ3หนุ่มหล่อหน้าใหม่ของวงการบันเทิงครับจะเป็นใครไปพบกับเขากันเลยสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับแต่ก่อนอื่นพิธีกร
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เอา
แนะนำตัวก่อนครับ
ครับผมสวัสดีครับผมไม้ปฏิพัฒน์นะครับ
และนี่ก็พิธีกรหน้าใหม่
ใช่ครับ
น้องใหม่ด้วย
ใช่ฮะมาคู่พี่ชายแฮกครับผม
ตื่นเต้นไหมคู่กับพี่
ไม่ครับพอชินแล้วฮะ
ชินแล้วแต่คนที่จะตื่นเต้นต่อจากนี้ไปคือสามหนุ่มนะครับ
ใช่ครับผม
อ้าวแนะนำตัวกันเลยนะครับเริ่มจากคนแรกเลยครับ
สวัสดีครับผมชื่อต้นกล้าทีปกรณ์สมัครเขตการนะครับอายุ26ปีครับผม
สวัสดีครับผมชื่อโอ๊ตนะครับชื่อวัชรพลแก้วใจครับผมอายุ23ปีครับก็เรียนจบจากมหาวิทยาลัยรังสิตครับ
ก็สวัสดีนะครับผมแดนธีรดาสมัครเหตุการณ์นะครับตอนนี้อายุ21ปีครับผม
โอ้โหนะ20 กว่าๆกันทั้งนั้นเลยแต่รู้สึกต้นกล้า
โอ้ใช่ครับ
ครับผม
เป็นรุ่นพี่สุดจบ
ครับโตครับ
ใช่
ที่ไหนมายังไงครับ
ผมจบการศึกษาจากมหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงครับอยู่จังหวัดเชียงรายครับจบคณะบริหารธุรกิจครับ
โอ้ โอ้จบมาจากแม่ฟ้าหลวงแล้วตอนนี้มาอยู่กรุงเทพหรือว่า
ใช่ครับ ครับใช่ครับมาอยู่กรุงเทพยาวเลยครับตอนนี้
มาทำอะไรครับ
คือตอนนี้ก็เป็นโค้ชช่วยพ่อสอนแบดมินตันด้วยครับ
อ้าวคุณพ่อเป็นโค้ช
ใช่ครับแล้วพ่อก็เลยเอาผมกับน้องชายไปช่วยสอน
อ๋อนี่คือสองคนนี้คือพี่กับน้องแท้ๆกันเลย
ใช่ครับ แท้ๆนะครับห่างกัน5ปีครับ
อ๋อกี่คนพี่น้องครับเนี่ย
มีแค่2คนครับ
สองคนชายทั้งคู่
ใช่ครับ
หล่อทั้งคู่ด้วย
ต่อ
อึ้งนิดนึงอันนี้แอบชมส่วนตัว อ่ะแล้วคนเรียนอยู่ที่ไหนนะ
ครับผม
เรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยรังสิตครับผมก็เพิ่งจบได้ประมาณปีกว่าๆครับ
อ่า
ใช่ครับ
แล้วแต่ละคนเนี่ยพูดถึงการเข้าวงการบันเทิงอย่างเรารู้สึกยังไงกับวงการบันเทิงบ้างความรู้สึกที่ได้ก้าวเข้ามาทุกวันนี้คิดยังไงก่อนหน้านี้ก่อนที่จะเข้ามาอยู่จุดเนี้ย
ก่อนหน้านี้นะครับก็ตอนแรกก็ไม่ได้ ชอบหรือสนใจทางนี้เป็นพิเศษนะครับเพราะเป็นส่วนตัวแล้วเป็นคนขี้อายเป็นคนแบบไม่ค่อยกล้าแสดงออกพูดน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม เออเออเออ เออ ครับครับ
แต่พอไปได้เจอพี่เบิ้มก็พี่เบิ้มเขาก็ช่วยผลักดันช่วยสอนช่วยปรับบุคลิกช่วยดูแลตั้งแต่
อืม อืม
หัวจรดเท้าอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยแบบลองทำดูครับเผื่อมันจะโอเคอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ เออ นะครับมีแววมีแววแล้วเราครับ
ก็ ตอนแรกผมศึกษาอยู่ที่ มหาวิทยาลัยรังสิตด้านนิเทศอยู่แล้วครับจะเป็นด้านเบื้องหลังมากกว่าครับก็คือภาพยนตร์อะไรครับแล้วเหมือน
อ่า ครับ อืม
พอผมเรียนไปใช่ไหมครับมันก็รู้สึกว่า อยากลองเปลี่ยนแปลงบ้างแบบอยากลองมาแบบทำเบื้องหน้าบ้างเนี่ยเพราะว่าเราทำเบื้องหลังจนแบบ
อืม อืม
จนมา 4 ปีกว่าแล้วจนมันแบบว่าเริ่มหมดไฟแล้วอย่างเงี้ยครับ
จนชินแล้วเออเออเออ แล้วเริ่มเข้าใจแล้วว่าเบื้องหลังมันอยู่ยังไงอ่ะ
ใช่ครับเริ่มเข้าใจแล้วใช่ครับก็เลยแบบเอ้ย
อยากลองอะไรใหม่
มาลองทำเบื้องหน้าดีกว่าว่าแบบมันจะรอดไหมอะไรเงี้ย
เออ
แล้วก็แบบว่าก็เริ่มเดินทางแบบว่าไปแสดงหนังสั้นบ้างให้กับ
อืม
รุ่นพี่อะไรเงี้ยรุ่นพี่ก็ชวนไปแล้วผมรู้สึกว่ามันก็
อืม
สนุกดีนะอะไรเงี้ยก็เลยลองเดินเข้ามาในเส้นทางนี้ครับ
ครับผมอ่ะแล้วเราน้องเล็ก
ส่วนผมอยากได้ประสบการณ์ครับก็คือไม่อยากปิดกั้นตัวเองคือแบบเราเกิดมาแล้วอ่ะคืออยากลองทำอะไรให้สุดๆสักอย่างหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยเริ่มลองทำใช่
อ่า เออ เออ แล้วโดยเฉพาะเราเนี่ย เป็นอาจารย์เป็นครูเป็นโค้ชสอนตีแบดด้วยเป็นไงมั่งอ่ะสอนยังไง
ก็เริ่มสอนตั้งแต่ basic เลยครับตั้งแต่แบบตั้งแต่เด็กเป็นศูนย์อย่างเงี้ยครับตั้งแต่ไม่เป็นจับไม้ตั้งแต่จับไม้ตั้งแต่
อ๋อ อ่า
ท่าทางการตีวิธีการตีลูกหรืออะไรอย่างเงี้ยครับสอนตั้งแต่แรกเลยครับ
อืม แดนก็เหมือนกัน
ใช่ก็ช่วยช่วยเหมือนกัน
อ๋อช่วยกันสอน
ใช่ครับ
อ๋อตอนนี้ก็สอนแล้วด้วยโอ้ลูกศิษย์เยอะไหม
ใช่ครับช่วยกันสอน ก็ ก่อนโควิดก็ถือว่าเยอะนะครับแต่พอมาโควิดนะครับก็จะมีบ้างแต่ก็จะน้อยลงใช่ก็จะน้อยลง
เออ ครับ อืม อื แต่พี่ว่าเดี๋ยวหลังจากนี้ไปก็น่าจะค่อยๆดีขึ้นนะเพราะตอนนี้
อืม
มันทุกอย่างสถานการณ์ก็เริ่มดีขึ้นแล้ว จริงๆแล้วอย่างที่ต้นกล้าพูดตะกี้ได้เจอครูเบิ้มสอนเรื่องกับปรับบุคลิกอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยการปรับบุคลิกการวางตัวนะ
ๆครับผมใช่
นะมันไม่จำเป็นจะต้องเป็นนักแสดงเท่านั้น
ครับ
มันไปใช้โดยใน
ทุกที่เลยใช่ไหมครับ
ใช่ แล้วอยากจะถามอะไรหนุ่มๆพอผู้ชายมาก็ถามน้อยแล้วเรา
<laughs> เขินคนหล่อครับผม
เขินความหล่อ
ใช่ครับ
เอาอย่างนี้แล้ว แต่ละคนเนี่ยมาจากคนละที่เราเจอครูเบิ้มได้ยังไงเจอที่ไหน
พูดได้เหรอครับ
พูดได้รายการพี่ ทำไมเธอไปเจอกันที่เล้าไหนหรอหรือเธอไปเจอกันที่บาร์ไหนอะไรยังไง
พูดได้ไหม
ก็ไปเจอสถานที่บันเทิงแห่งหนึ่งแล้วกันครับ
อ่า อ่าอ่าอ่า
ครับผม
ก็เหมือนเราไปเที่ยว
ครับ
สะดุดตาใช่ไหมฮะสะดุดตาครูเบิ้มใช่ไหมฮะ
คือจริง
คือผมอะตอนแรกจะกลับแล้วร้านมันปิดแล้วอย่างนี้ก็เลยยืนรอรถกับน้องชายนี่แหละครับกำลัง
อ่า
ๆเออ
จะกลับแล้ว
เอาพี่น้องสองหนุ่มชวนกันไปเที่ยวเออ
ใช่ครับใช่ครับแล้วก็พี่เบิ้มก็เข้ามาทักเข้ามาให้นามบัตรอะไรอย่างเงี้ยครับก็เลยติดต่อกัน
เออ
อ๋อ
ใช่
ครับ
นี่
เขาเห็นแววใช่ไหมฮะอย่างเงี้ย
ใช่เพราะว่านี่มันเป็นความกล้านะคือหนึ่งคือคนที่ติดต่อดาราหรือแมวมองจริงๆเนี่ย
ครับผม
ต้องมีความหนึ่งมีความน่าเชื่อถือเนาะใครไม่รู้เอานามบัตรมาให้เรา
ใช่ครับ
และอีกอย่างหนึ่งเขาก็ต้องกล้าพอพี่ยังไม่กล้า
ทำไมฮะ
ฮะ
ทำไมฮะ
ไม่กล้าไงถึงโสดมาถึงทุกวันนี้อ่ะอุ้ยอ่ะแล้วเรามาเจอครูเบิ้มได้ไง
โอ้
ก็ ผมมาเจอครูเบิ้มได้เพราะว่าผมมา cast ที่ครูเบิ้มเขาโพสต์หานักแสดงครับ
<laughs> อ่
แล้วก็
เออ
า
เหมือนว่าพอมา cast ปุ๊บเราก็ไม่ผ่านครับเขาก็เลยติดต่อมาแบบลองมาเรียนเพิ่มความสามารถดูไหมใช่ครับแล้วผมก็
อืม อืม
เริ่มหางานอะไรมาตั้งแต่ก่อนที่จะมาเจอครูเบิ้มแล้วครับก็เลยแบบสนใจว่าโอเคงั้นลองเรียนก็ได้ไม่เสียหายอะไรแล้วพอมาได้เจอครูเบิ้มก็รู้สึกว่า
อืม
รู้สึกตัวเองได้พัฒนาในด้านการแสดงแล้วก็เรื่อง mindset อะไรหลายๆอย่างครับที่เขาได้สอนผมมา
อืม อืมอะไรพิธีกรของเราเข้าวงการบันเทิงได้ไงครับ
ครับผมเหรอครับก็
เออเอออยากรู้เหมือนกันตั้งแต่ทำมาเราไม่เคย
<laughs> มีคนชวนผมมาเหมือนกันนะฮะใช่เข้ามาทางไอจีฮะแล้วก็นัดไปเจอว่าเออจะพาเข้าวงการอะไรอย่างเงี้ยครับ
ชวนมา ไม่คิดว่าจะถูกหลอกมั้งเหรอตอนนั้นนะ
ตอนแรกก็คิดว่าถูกหลอกนะฮะแต่ก็ไม่โดนหลอกฮะเพราะไปหลายคนฮะพอดีว่ามีรุ่นน้องด้วยไปเจอด้วยกันอีกทีหนึ่งใช่ safe ครับผม
เออ อ๋อไม่ อ๋อ save ตัวเอง แต่ถ้าไปหลายคนไปหาพี่นี่พี่ไม่รับแล้วนะ
ทำไมฮะ
ถือว่าไม่มีความมั่นใจในตัวเอง
<laughs> ครับผม
เอออ่ะทีนี้พอเราเริ่มมารู้จักครูเบิ้มนะครับแล้วก็มาเรียนการแสดงเราคิดว่าเราได้ประโยชน์อะไรจากการที่เข้ามาจากการเรียนการแสดงหรือฝึกพัฒนาตัวเองบ้างครับตรงเนี้ย
สำหรับพี่เบิ้มคือเขาไม่ได้สอนแค่ acting ภายนอกหรือการแสดงภายนอกเหมือนเขาสอนมาจากข้างในอะครับเหมือนเขาสอนให้เรา
อืม อืม
แบบมี mindset ที่ดีขึ้นกว่าเดิมแบบให้เราคิดในทางที่บวกอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม อื ม
ใช่ครับ ก็เหมือนที่พี่เขาพูดครับเพราะว่า
เออ
ต่างคนมาก็ต่างคนต่างมาคนละทิศคนละทางกันก็
อืม
mindset แต่ละคนก็จะไม่เหมือนกันครับ
อืม
ก็พอมาเจอครูเบิ้มเขาก็ได้สอนแบบว่า mindset ดีๆให้บางคนที่แบบ เคยคิดว่าแบบนี้มันถูกแต่ว่าพอมาจริงๆแล้วมันอาจจะแบบไม่ใช่ในวงการนี้อะไรครับเขาก็ได้สอนแบบ mindset ให้เด็กๆได้เปลี่ยนความคิดใหม่
อืม
ใช่ครับเพื่อที่จะได้อยู่ในวงการบันเทิงนี้ได้
แล้ว
เขาพูดกันไปหมดแล้วอะพี่
ครับ
แล้วไม่เอางั้นเราพี่ถามคำถามอื่น
อ๋ออ๋อครับ
เออแล้วพอเรารู้สึกว่าการแสดง แล้วด้วยความบุคลิกของเราอ่ะมันไม่น่าจะมาเรียนการแสดงได้อะพอมาเรียนแล้วรู้สึกยังไงบ้างแรกๆยากไหมอึดอัดไหม
เออ แรกๆก็คือยากครับอึดอัดก็คือแบบ เรา จากที่ใจเราอ่ะจะเปิดรับมันอ่ะแต่คือพอเราไปเรียนจริงๆอ่ะคือแบบโอ้โหในหัวคือไม่ไปดีกว่าไม่เอาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออตอนนั้นไม่เอาแล้ว
ใช่ไม่เอาแล้วแต่ก็คือแบบเออก็มาคุยกับใจตัวเองอีกว่าเออ สับสนกันอะทะเลาะกันเองอย่างเงี้ยก็คือสุดท้ายเออเอาละสักตั้งอะไรอย่างเงี้ย
เออเออ เออใช่
ก็เลยได้เลย
ใช่เพราะว่าบางคนน่ะช่วงเขาเรียกว่าช่วง หัวเรียวหัวต่อคือย้ำคิดอ่ะบางคนไปเรียนแล้วเจอครูดุพอครูดุมากๆไม่ไหวแล้ว
ไม่อยากเรียนใช่ไหมฮะ
ไม่อยากเรียนแล้วไปดีกว่าแล้วคุณเคยเรียนการแสดงป่ะ
ใช่ครับ ผมเคยครับผม
นี่เรียนแล้วเหรอ
อ้าวจอ เรียนแล้วเหรอ
ไม่ กำลังว่าถ้ายังไม่เรียนเดี๋ยวจะไปฝากครูเบิ้มเดี๋ยวช่วงหน้า
อ๋อ เรียนแล้วครับ
เดี๋ยวช่วงหน้าครูเบิ้มมา
อ๋อไม่แต่ว่าเรียนได้ประมาณ เดือนหนึ่งครับผม
เออเดือนหนึ่งเดือนหนึ่งได้ขนาดนี้เลย
ใช่ครับผม เดือนหนึ่งได้ขนาดนี้
<laughs> เอาอย่างนี้นะครับคุณผู้ชมเดี๋ยวช่วงหน้าเนาะเราจะได้เจอกับครูเบิ้มนะครับหลังจากที่เราพูดถึงกันแล้วเดี๋ยวช่วงหน้านะครับครูเบิ้มจะมาพูดคุยกับเราในรายการเดี๋ยวช่วงนี้ไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจกันก่อนดีกว่าครับ
โอ้แซวเสียเลย ครับผม
เอาละครับคุณผู้ชมกลับมาอยู่ในช่วงที่2นะครับกับรายการ MAYA IDOL นะครับและช่วงนี้นะครับเราก็มีแขกรับเชิญเพิ่มมาอีกหนึ่งท่านนะครับนั่นก็คือครูเบิ้มของเรานั่นเองสวัสดีครับครูเบิ้มครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
โอ้โหครูเบิ้มนี่ตอนนี้นะครับถือว่า เป็นนักปั้นเป็นโรงเรียนสอนการแสดงที่กำลังมาแรงเลยทีเดียวซึ่งลูกศิษย์แต่ละคนนี้ก็เริ่มก้าวเข้าสู่การบันเทิง
ใช่ฮะ
ใช่ครับ
ซึ่งก่อนหน้านั้นเนี่ยก็มีลูกศิษย์ที่ก้าวเข้าสู่การบันเทิงแล้วก็มีใครบ้างครับครูเบิ้ม
มีหลายคนเลยครับที่เริ่มเรียนมาจากที่นี่ก็อย่างมีน้องออกัส
เออ เออ เออ
วชิรวิทย์ตอนนี้เป็นพระเอกช่องมีน้องฟิล์มสองฟิล์มนะครับ
ใช่ เล่นในนี้ด้วยเล่นภาพยนตร์ค่ายพี่ด้วย
อ่าใช่
ทีสิทธิ์เป็นพระเอกออกัส
ใช่ใช่ใช่แล้วก็มีน้องฟิล์มช่องเจ็ดแล้วก็มีฟิล์มช่องวันอุ้ยมีฟิล์มสองฟิล์มแล้วก็มีแบบเน็ตไอดอลต่างๆแล้วก็
เออ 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 เออ
น้องนัทที่เล่นโฟคิง
เออ เอ
อันนั้นก็เคยเป็นลูกศิษย์เราอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ ในฐานะที่เป็นครูนะครับแล้วก็ลูกศิษย์ไปประสบความสำเร็จอย่างนั้นเนี่ยรู้สึกยังไงบ้าง
ก็ภูมิใจครับจริงๆอ่ะเหมือนที่เบิ้มเคยพูดหลายๆที่ว่าเบิ้มอ่ะเคยอยากเป็นดาราแต่ตัวเราอ่ะมันแบบว่าสภาพมันไม่เหมาะหรือไม่ได
เออ เออ เหมาะมีบ้ทเหมาะอยู่นะ
ไม่คือเรา
ไอ้เท่ง
<laughs>
ไข่นุ้ยอะไรอย่างเงี้ย
อะไรอย่างเงี้ยแล้วใจเราอยากเป็นพระเอกไงพี่ชายแต่เราแอปไม่ได้อะไรไม่ได้เราก็เลยแบบว่า
อ๋อ เออ
การที่เรามีวิชาเราก็ใส่วิชาให้กับคนหน้าตาดีๆไป
เออ อืม
เล่นแทนเราอะไรอย่างเงี้ยพอเราดูเขาเล่นอยู่ในจอเราก็ภาคภูมิใจเหมือนแบบ
อืม อืม
สวมวิญญาณเราไปให้เขาเล่นแทนอะไรอย่างเงี้ยประมาณนั้น
อืมอืม ทีนี้อยากถามนิดนึงว่าเห็นแววเนาะ
ครับผมอยากเห็นแววอะไรในลูกศิษย์ทั้งสามคนนี้ครับผม
อืม
จริงๆอย่างคนเนี้ย
อืม
น้องโอ๊ตเนี่ยคือเขามาออดิชั่นกับเราแล้วตอนนั้นเขายังแบบคือหน้าตาดีนะแต่เขายังทำอะไรไม่ได้ยังไม่เก่งยัง
อืม เหมือนหล่อไม่เสร็จเออ
acting อะไรยังไม่ได้เราก็เลยบอกเฮ้ยหลอกล่อให้เขามาเรียนการแสดงกับเรา <laughs> ไม่ใช่หลอกล่อก็คือแบบชี้แนวทางที่ดีให้เขามาเรียนการแสดงกับเราพอเขาเรียนการแสดงทีนี้แหละ
เออ เออ
หูนอกจากหน้าตาดีแล้วแล้วแบบความสามารถแบบมีด้วยคราวนี้เขาก็เลยมีงานอะไรประมาณนี้ครับส่วนสองคนนี้ <laughs> ก็
อ่า เออสองคนนี้ตะกี้แอบถามไปเจอกับครูเบิ้มที่สถานที่บันเทิงที่หนึ่ง
ร้านเหล้าอ่า
เออ
อ่ะแล้ว เราเห็นแววอะไรทั้งสองคนตอนแรกหรือว่าเห็นแค่หล่อหรือว่าอยากจะจีบเขาตอนแรก
คือจริงๆอ่ะตอน
เอาจริงๆไปเจอบันเทิงอย่างนั้นต้องจีบแหละถ้าเป็นชายแฮกเนี่ยก่อนจะคุยเรื่องงานคุยเรื่องจีบก่อน
ไม่พี่ชายคือตอนแรกอะตอนอยู่ข้างในร้านอะไรเงี้ยคือด้วยความเราก็ทำงานสายนี้เนาะเราก็มีบันเทิงบ้างอะไรเงี้ย
เออเออ อืม เออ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 
อ่ะเราก็ไป hang out อะไรอย่างเงี้ยประชุมงานเสร็จปุ๊บก็เอ้ยเห็นสองคนนี้แบบอยู่ที่โต๊ะแบบหุ้ยทำไมแบบเด่นออ
เออ
ออร่า
ร่าพุ่ง
เออเออ
ใช่ไหม
มาขนาด
เออเออ
ฮะอ่าครับผม
นั้นอะไรอย่างเงี้ยก็เลยแบบเอ๊ะทำไงดีทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยถ้าเขาไปคุยมันเจอที่เที่ยวอ่ะเดี๋ยวเขาก็คงหาว่าเราแบบโรคจิตไปแบบ
เออ เออไปจีบอะไรอย่างเงี้ยใช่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 
ไปจีบอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมแต่ว่ามันอดใจไม่ไหวจริงๆพี่ชายคือก็เลยแบบ เพื่อนกลับอะไรกลับนี่ยืนรอรถอยู่ก็เลยแบบเอาวะได้ทีละ
เออ เออ
จะคิดว่าโรคจิตก็โรคจิตไม่เป็นไรเรามีนามบัตรลองไป search ชื่อเราดูอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ เออเออ
ก็เลยเดินไปตอนแรกเขาก็กล้าๆกลัวๆแหละ
เออ
แล้วเราก็พอกลับมาตอนเช้าเราคิดว่าเราให้เพราะว่าความเมาหรือเปล่า <laughs> พิศวาสอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายเขาก็
เออ
ติดต่อกลับมาไหมฮะ
ติดต่อกลับมาเราก็เลยแบบอุ๊ยแสดงว่าได้ผลอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเออเออ มีแล้วเห็นแววอะไรในทั้งสองคนนี้
ก็นั่นแหละออร่าพุ่ง
เออ
ยืนอยู่แบบโดดเด่นในร้านเลยสปอตไลท์
สะดุดตาใช่ไหมฮะ
ส่องไปอะไรอย่าง
เออ
แล้วอย่างผมไปถ้าสมมติไปเจอในร้านแล้วสะดุดตาไหมฮะ
เงี้ย อันนี้น่าจะ
หิ้วเลย
<laughs>
คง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 
หยอกครับหยอกหยอก
สะดุดสะดุด
คง
ครับผม
สะดุด
ถ้าฉันเห็นเธอเหรอ
ครับผม
ฉันก็บอกว่าน้องเท่าไหร่
นั่นไงว่าแล้ว
<laughs> ไม่ใช่ อายุเท่าไหร่ยังไงสนใจการบันเทิงไหมคือจริงๆเราอยากจะบอกคุณผู้ชมนะครับว่าดารานักแสดงหลายๆคนเนี่ยแต่ละจุดแต่ละที่ในการเกิดเนี่ยหรือการไปเจอนักปั้นเนี่ยก็แตกต่างกันไปเนาะเพราะว่าทุกคนอย่างชอบที่เพิ่มบอกว่ามันมีออร่ามันมีความมีอะไรบางอย่างอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ
เอาอย่างนี้เราเป็นคนหนุ่มเหนือทั้งคู่จังหวัดอะไรนะครับ
ก็ตอนแรกเป็นคนกรุงเทพอยู่แล้วครับแล้วก็ย้ายไปเรียนอยู่ที่เชียงรายแล้วพอจบปุ๊บก็กลับมาอยู่บ้านที่กรุงเทพครับ
อ่า อ๋อ แต่ส่วนเรานี่เรียนอยู่กรุงเทพอยู่แล้ว
เหมือนกันเลยเหมือนพี่ชายเลยครับ
เหมือนกันเลยครับ
เอาไปเรียนอยู่ที่นู่นเหมือนกันแล้วนี่ก็จบ
ใช่ ตอนนี้ก็กำลังเรียนอยู่หอการค้ามหาลัยหอการค้าไทย
อ๋อ
ใช่
แล้วจากที่เราไปอยู่ที่นู่นนะก็ถือว่าพอมาอยู่ในกรุงเทพเนี่ยถือว่าเป็นฟอร์มสดไหมอย่างนี้ถือว่าสดใหม่สำหรับวงการบันเทิงไหม
ใช่สดใหม่แล้วตอนนี้ก็พยายามแบบ keep เขาอยู่ว่าพยายามถ้าเราจะเป็นนักแสดงเนี่ยเราก็ต้องแบบมีภาพลักษณ์ภาพพจน์ที่ดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม
ตี้น้อยลงอะไรน้อยลงบ้างอะไรอย่างเงี้ย
เออ ตีน้อยลงไปโซนไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ฮะ
ถ้าตี้ก็ต้องชวนเราด้วยเราจะได้ไปคุมไงพี่ชาย
เอออะไรอย่างงี้ ก็ต้องดูแลตัวเองเยอะๆเพราะจริงๆแล้วอย่างที่เขาบอกว่าการปั้นคนคนหนึ่งเนี่ยก็เหมือนการปั้นแบรนด์หนึ่งแบรนด์ขึ้นมาเลย
ใช่
ใช่ครับ
อย่างเนี้ยคือแบรนด์ต้นกล้า
เด็กทุกคนน่ะเปรียบเสมือนเป็นสินค้าพี่ชายแล้วเราเป็นพ่อค้าใช่ไหมครับเราก็ต้องทำให้แบบขนมชิ้นนี้ชิ้นนี้ชิ้นนี้แบบน่ากินน่าซื้ออะไรอย่างเงี้ยดังนั้น
เออ เออเออเออ
มันยากมากเลยนะที่เราจะแบบควบคุมคนคนหนึ่งให้เขาอยู่ในกรอบอยู่ใน
อืม
ครับผม
กฎอะไรอย่างเงี้ยซึ่งเด็กสมัยใหม่เนาะแบบคุมยาก
อืม
ผมยาก
อะไรอย่างเงี้ยดังนั้นเราก็ต้อง เขาอยากทำอะไรเราก็ต้องไปทำกับเขาด้วยอย่างเงี้ย
เออ
แต่
เออ
เราจะได้เห็นอยู่ในสายตา
ผมว่า การที่เราตรงการที่เราดูแลเด็กเด็กก็ต้องดูแลตัวเองด้วยใช่ไหมฮะ
ก็จริง
เออ
ใช่
ใช่เหมือนเราพายเรือเขาก็ต้องช่วยพายอ่ะไม่ใช่เราพายคนเดียวอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออเข้าเท้าลาน้ำก็ไม่รอดนะเอาอย่างนี้แดนอะดูแล้วเด็กสุดเลยในกลุ่มใช่ไหมมีอะไรอึดอัดไหม
ถูกต้อง
ตั้งแต่อยู่ตรงนี้มาสิ่งที่อึดอัดพูดเลยบางทีบางคนก็อยากรู้เหมือนกัน
อึดอัดอย่างนี้เหรอ
เออ
เออก็จะเป็น ถ้าอึดอัดจริงๆก็จะแบบการแสดงมันจะเป็นแบบ
เออ
เราแสดงไม่ได้อะช่วงเราแสดง
เออ
กดดันนะฮะ
ไม่ได้ใช่กดดันแบบ
ครับผม
ตั้งไม่ว่าจะเป็นฉาก ต่อยกันร้องไห้อะไรอย่างเงี้ยเราก็แบบเออมันยากนะอะไรอย่างเงี้ยใช่ก็จะแบบแอบกดดัน
อืม อืม อืม
เรื่องตรงนี้ใช่
อืม แล้วเราล่ะครับ love scene กดดันไหม
เออ
ถ้าเคย
ถนัดถนัดถนัด
ไม่ขนาด กดดันนะครับผมว่ามันการแสดงมันก็
อืม
ยากนะสำหรับผมนะมันก็ยากแต่ผมก็ต้องเรียนรู้พัฒนาต่อไปครับ
ใช่เออ ครับ แล้ว เราล่ะครับ
สำหรับผมกดดันไหมก็ แรกๆก็มีบ้างครับเพราะว่าอย่างที่บอกคือผมไม่เคยมาด้านนี้เลยตั้งแต่แรกคือผมจะอยู่เบื้องหลังตลอดครับ
อืม อืม อืม
แล้วพอมาแรกๆก็จะแบบเขินพอคนเจอคนเยอะๆอะไรเงี้ยมันก็มีเขินบ้างครับแต่พอได้
อืม
พัฒนาไปเรื่อยๆก็รู้สึกว่ามันก็เริ่มลดอาการเขินอายไปได้บ้างใช่ครับ
อืม เพราะจริงๆแล้วการแสดงเนี่ยเวลาเขามาเรียนเนี่ยมันต้องถอดความเป็นตัวเองออก
ใช่
และพร้อมที่จะสวมบทบาทของคนอื่น
ใช่
ทีเนี้ยพอการสวมบทบาทของคนอื่นเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องง่าย
ใช่
แล้วเทคนิคของเบิ้มเนี่ยในการสอนเด็กๆเนี่ยที่มีความรู้สึกว่าเธอต้องเข้าถึงบทบาทเนี่ย
ครับ
เบิ้มใช้เทคนิควิธีการสอนเด็กๆยังไง
คือจินตนาการ
อ่า
คือ เรื่องบางเรื่องที่เกิดขึ้นในละครเนี่ยมันก็คือเรื่องจริงที
อืม่
เราก็เคยเจอกันมาอย่างเช่น
อ่ะ
ครับผม
อกหักเสียใจแอบ
เสียใจ
เออ
รักแอบชอบในชีวิตจริงเราก็เคยเจออย่าง
อ่า
เออ
นั้นมาทั้งนั้นใช่ไหมครับพี่ชายดังนั้นทีนี้คนที่จะมาแบบเอาบทบาทของตัวละครตัวนี้เข้าไปได้คือคุณต้องเคยประสบ
อืม อืม อืม
แล้วคุณก็แค่ไปนึกถึงเหตุการณ์ที่คุณเคยประสบผ่านมาแล้วก็
อืม
จินตนาการมันว่ามันเพิ่งเกิดขึ้นตรงนี้อะไร
อืม
ครับผมอืม
อย่างเงี้ยแต่ถ้าสมมติในชีวิตไม่เคยประสบเลยล่ะอย่างเช่นแบบชีวิตไม่เคยอกหักเลย
เออ
คุณก็ต้องไปเสร็จจากการดูหนังหรือ
เออ
ใช่ครับผม
ไปดูจากเรื่องราวของเพื่อนหรือคนอื่นๆอะไรอย่างเงี้ย
เออ
เพื่อให้มันซึมซับเข้าไปใช่ไหมครับ
เพื่อคุณจะได้เข้าใจในบริบทความรู้สึกนั้นอะไรอย่างเงี้ยครับ
เออ ถ้างั้น ถ้าอย่างเราต้องเวลาถ้าเกิดเล่นบทโรคจิตเราก็ต้องไปอยู่โรงพยาบาลบ้าสัก3
โอ้ทางของผมเลยฮะ
เดือน
เพื่อไม่มันทางของผมเลยฮะ
ไม่เพราะว่าจริงๆมีนักแส
เอาจริงนะจริงนะ
<laughs> ใช่แต่ว่ามันจริงนะผมเคยดูที่ต่อนะพบอะฮะตอนที่เล่นเป็นเหมือนแบบออทิสติกเลยอะที่เป็นเด็กเด็กเนิร์ดอะไรเงี้ยก็คือต้องไปอยู่แบบเด็กที่แบบเป็นอย่างนั้นจริงๆอะเพื่อให้มันซึมซับเข้ามาใช่ไหม
ดงหลายๆคน เออ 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 ใช่
เหมือนถ้าเราอยากเรียนรู้หรือเข้าใจ character บาง character เราต้องเอาตัวเองเข้าไปอยู่ตรงนั้นจริงๆนะพี่ชายอะไรอย่างเงี้ย
อืม อืม เพราะมันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายเนาะ
ใช
ใช่ครับ
่
อย่างที่พี่ทำอยู่ตอนเนี้ยในเรื่องที่พระเอกต้องเป็นคนใต้อะ
อ่า
แล้วเรามีความรู้สึกว่าหลายคนถามพี่ว่าอ้าวทำไมไม่เอาพระเอกใต้ไปเล่นเลยล่ะเรามีความรู้สึกว่าพระเอกใต้เขาก็พูดใต้อยู่แล้วไง
อ่า
อ่า
เออ
แต่ถ้าเราเอาอย่างนี้หรือเอาอีกคนหนึ่งไปที่เขาไม่เคย
มันจะท้าทายกว่าไง
มันจะท้าทายแล้วการทำการบ้านซึ่งคนดูทุกวันเนี้ยเขารู้อยู่แล้วว่าคนเนี้ยไม่ใช่พื้นเพคน
ไม่ใช่คนใต้
ใช
ใต้
่
อ่า
แต่วันหนึ่งเขาต้องไปรับบทบาทเป็นคนใต้เนี่ย
ใช่
เขาก็ต้องทำให้เนียนที่สุดและเหมือนที่สุดและถ้าทำสำเร็จนั่นก็คือถือว่าเป็นประสบการณ์อีกอย่างหนึ่ง
ใช่ ใช่
อ่ะถามเพิ่มอีกอย่างหนึ่งว่า ตอนนี้ผลงานของน้องๆทั้ง3คนเนี่ย
ครับ
มีอะไรยังไงบ้างและมองอนาคตแต่ละคนเป็นยังไงบ้าง
ครับก็ผลงานตอนนี้ก็คือจริงๆก็เป็นโปรเจกต์ที่ทางเบิ้มเนี่ย
อ่า
ทำขึ้นมาเพื่อให้ลูกศิษย์ใหม่ๆเนี่ยแหละได้มาร่วมเล่นกันแต่ว่าก็ไม่ได้
อ่า ครับ
on โทรทัศน์อะไรอย่างเงี้ยครับก็ on โซเชียล
อ่าครับผม อ่าครับ
Facebook TikTok เหมือนคลิปต่างๆที่เดี๋ยวนี้เขานิยมกันอะไรอย่าง
อ่าครับผม อ่า
อ่า
เงี้ยครับก็เป็นโปรเจกต์ชื่อว่าหัวเลี้ยว
ครับผม
อ่
หัวต่อ
อื
า
ซึ่งโปรเจกต์นี้ก็คือเป็นการตีแผ่เรื่องราวของวัยรุ่นนี่แหละหัวเลี้ยว
ม
ครับ
หัวต่อ
ครับผม
อ่า
สิ่งที่มันประสบกับวัยรุ่นเนี่ยมีอะไรบ้างความรักครอบครัว
อ่า
ครับชีวิต
ชีวิต อะไรต่างๆอะไรเงี้ยก็เอาน้องๆก็
ครับ
อืม
มาร่วมจอยกัน
ครับผม
ครับผม
เล็กๆอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่า อ่ะสุดท้ายแล้วอยากให้ทุกคนฝาก ผลงาน Facebook IG เผื่อใครๆที่ชมอยู่ตอนนี้จะได้มีแฟนคลับเพิ่มขึ้น เชิญเลยครับ
ก็ฝาก IG นะครับTONKLACHU ครับผม
นะครับอ่ะ
ก็ฝากเนื้อฝากตัวด้วยนะครับ ก็ IG ผมก็ oat.w.keaw ครับ แล้วก็ JAI ครับผม
อ่า
แล้วของผมก็เหมือนกันครับ เป็นทาง Instagram ครับก็จะเป็น DAN แล้วก็ M แล้วก็ N อีก 5 ตัวฝากด้วยนะครับ
ครับผมอ่ะนะครับและนี่ก็คือน้องๆทั้ง3คนนะครับวันนี้รายการของเรานะครับ MAYA IDOL ก็ต้องขอขอบคุณครูเบิ้มและน้องๆทั้ง3คนมากๆเลยนะครับขอบคุณคร
ขอบคุณครับขอบคุณคัรับขอบคุณครับ
บ ครับแล้วไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะครับเรายังมีเรื่องราวดีๆมานำเสนอคุณผู้ชมเป็นประจำเช่นนี้ในทุกๆวันนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บ